สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้พี่เหมียวมาแต่เช้าเลยจ้า <laughs> หิวข้าวแล้วเนาะฮะวันนี้มีปลานึ่งไว้ให้ เมื่อวานเรากินปลานึ่งเนาะมาเก็บแช่ตู้เย็นไว้ เพชรอะหนูไปไหนอะไม่กินกับพี่เขา ไปเล่นไหนแล้วไหนมันวิ่งไปฉี่ไปขี้ในบ้านนี่ สวัสดีท่านผู้ชมในยามเช้ากับพี่เหมียว พี่เหมียวอร่อยไหมหนู อร่อยไหม อร่อยอร่อยหนูอร่อย ดูดูดูเพชรแสบจอมแสบ ไม่กินกับพี่เขาหนู นี่ไหมหนู เออกินกับพี่เขาไป เนี่ยแบ่งกินกัน อืม แบ่งแบ่งกันกินอย่าห่วงน้องอืม เนี่ยกินกับพี่เขาหนูอ่ะแมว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  อ่ะน้องกินตรงนี้ก็ได้ กินกับพี่เขาเฮ้ย เนี่ยเหมียวเอออร่อยไหม <laughs> นี่พี่สาวมาแต่เช้าแสบออกมาเล่นแต่ดึก <laughs> ออกมาตั้งแต่เช้ามืดแล้วค่ะ นี่หมอกลง เอ๊ะเล่นแต่เที่ยงออกมาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสอง หืมเห็นไหม อะไรอะไรโอ้ หมดยัง อร่อยไหม ลูกกินปลาอร่อยไหมกินปลานึ่งอร่อยไหม ปลานึ่งอร่อย อ่าเช้าพามาดูเด็กๆนะคะ ตัวแสบเรา กินข้าวกับพี่สาวกินปลานึ่งกับพี่สาว อร่อยเลย <laughs> พี่เพชรอร่อยเลย หล่นหล่น อ่ะนะ อึบหยิบแบ่งน้องหน่อย อึบ เสียงนกร้องกันเจียวจ้าว อากาศดีมาก สว่างแล้ว เด็กกินข้าวเราก็กิน กาแฟ กินกาแฟยามเช้า พี่กินกาแฟด้วยนะ นั่งกินกาแฟด้วยคน เฮ้ยอย่าทำของพี่หล่นนะไว้คนแป๊บหนึ่งอย่าขยับ นิ่งๆไว้เพชร <laughs> คนกาแฟพี่หล่น <laughs> แล้วก็จิบกาแฟกับเด็กๆนะคะยามเช้านี้ เด็กน้อยของตัว เอามามาเดี๋ยวพี่หยิบให้ เย้ อ่ะ อันนี้หนู อันนี้เนื้อเนื้อ เพชรกระโดดลงไปข้างล่างหล่น <laughs> ให้พี่แมวกินข้าวให้พี่แมวกินปลานึ่ง อ่ะเนาะนี่ไงเนื้อ อ่ะกลัวแก้วกาแฟอีก อ่ะ จิบกาแฟ อ่ะ โดดขึ้นมาโน่ ขึ้นมา เร็ว เรามาจิบกาแฟยามเช้ากันนะคะ อะไรอ่ะไม่มาแล้วไปไหนอ่ะน้องอิ่มแล้วไง <laughs> จองพี่ แอะแอะตามพี่ก็ไปไหนอ่ะ หืมตามพี่ไปไหนแมวอิ่มแล้ว หืม กากามาแต่เช้าเลย นี่ มาแต่เช้า โอ้โอ้ เด็ก <laughs> ไงเนาะ กินเมื่อกี้หมด นี่มา แล้วเนาะ ไปไปยุ่งกับพี่เขาทำไม มายุ่งกับพี่กาเขาทำไม ปล่อยเขาไป พี่กาเดี๋ยวเขาก็วิ่งบินลงมาเนี่ยไม่ใช่วิ่ง <laughs> กาวิ่งมา เดี๋ยวทั้งไม่มีคนเขาก็จะบินลงมาเอาอาหารแมว เราก็จะวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จิกกิน กินหมด พี่แมวอิ่มแล้วเหรอเนาะ หืม โอเคค่ะก็สวัสดียามเช้ากับเด็กๆนะคะเล็กๆน้อยๆเด็กเอามากิน อิ่มแล้วเหลือปากแล้วไงเนาะ อิ่มแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หลงพี่เตี้ยแกก็มา ใครมาก่อนได้ก่อนใครมาทีหลังอด โอเคค่ะ มาเล่นกับพี่เขาไม่ต้องข้ามตามไปนะรถเยอะ โอเคค่ะก็พามาดูเด็กๆนะคะเล่นกันตอนเช้าจิบกาแฟยามเช้ากันค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ อากาศดีๆเนาะเช้าวันจันทร์ วันทำงานวันแรกนะคะวันนี้มีหมอกเล็กน้อย เมื่อวานอบอ้าวมากวันนี้อบอ้าวมาสองวันแล้วไม่รู้พายุฝนจะเข้าวันไหนเนาะถ้าอบอ้าวสองสามวันเนี่ยพายุฝนจะตกหนัก แต่เช้านี้อากาศเย็น เมื่อวานนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลย โอเคค่ะขอบคุณนะคะเหมียวเหมียว <laughs> ฮะ ดอกชวนชมเราแดงๆนะคะเต็มเลยสวยมาก ไม่ต้องข้ามไปฝั่งโน้นนะไม่ต้องตามพี่เหมียวไปนะหนูรถเยอะ เดี๋ยวต้องจับเข้าบ้านอาบน้ำ เพราะถ้ารถเยอะไม่อยากให้เขาวิ่งไป มานี่เนาะมามา กินมา เดี๋ยวเพชร <laughs> นอนละอิ่มกันหมดละสบายใจสบายพุงแฮ เฮ้ค่ะเดี๋ยวเราต้องไปเก็บหมาเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวรถเขาจะวิ่งกันแล้ว พี่เหมียวสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูพี่หลงหน่อย <laughs> พี่หลงยังไม่ลุกกันเลยไงรู้ว่าโดนผู้ไปแล้ว เตี้ยพี่หลง ดูพี่เตี้ยพี่หลงสิยังไม่มีใครลุกมากันเลย เงียบเลย ดูเห็ด เห็ดอะไร เห็ดดินขึ้น โอเคค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้เช้าๆมาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะเด็กๆมากินข้าวกันกินปลาแต่เช้า <laughs> ตามตาม ใครอะใครอะใครอะใครน้องใคร น้องใคร โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ยังยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม เดี๋ยวพี่เก็บแก้วก่อนเดี๋ยวแก้วพี่แตก <laughs> แก้วพี่แตกเดี๋ยวแก้วพี่แตก มาหนูกินกันกินกันให้อิ่ม ขึ้นมากินหนูพี่แมว จะไปไหนอ่ะน้อง จ๊ะอยู่ทางนี้เอง เพชรเราอ้วนตุหมูแหละ มันมากินเก่งกินทั้งวัน ให้เขากินกันให้อิ่ม เอาดอกไม้ให้สาวอ่ะหนู ฮะเอาดอกไม้ให้สาว ดูน้องยืนดูเธอยืน ดูดูแสบยืน เอาอะไรหนู ฮะ เก็บดอกไม้ให้สาว ปิดท้ายค่ะ โดนอาบน้ำแล้วค่ะ ไปเล่นมาก็ต้องโดนอาบน้ำนะคะก่อนเข้านอนเพชร เพชร สวัสดีท่านผู้ชมนะ ผมอาบน้ำแล้วนะคะเดี๋ยวจะเข้านอนแล้วครับขอบคุณมากครับ